ไม่ใช่ผู้เข้าประกวดแต่เป็นแม่ค้าหนึ่งวันนะคะ ขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าอยู่กับธีรพรไม่ต้องติดสวยค่ะ ให้สวยติดเรา โอเค สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เรามีน้ำหอม อะไรนะคะแม่แก้ว น้ำหอมราคาเท่าไหร่นะคะ 1688 วันนี้ให้แม่แก้วราคา 2,000 ไปเลยค่ะ ไม่ต้องทอน <laughs> แล้วก็อะไรนะคะ พี่เสื้อดำบอกว่าอะไรนะคะ F เสื้อแม่ค้า ได้เลยค่ะ ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ อะไรนะคะ คุณลูกค้า แต่งตัวเหมือนเมียเช่าเลย แบบนี้ปี๊ดเลยนะคะ
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
ขอบคุณค่ะ วันนี้ความสามารถน้องหญิงไม่ค่อยมีหลากหลาย เพราะว่าน้องหญิงเป็น TikToker ค่ะ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ กรรมการสามารถสอบถามได้นะครับผม